ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์ตามตำราโหราศาสตร์บูฮานจากหมอดูที่แม่นที่สุดที่ทุกคนให้ความเคารพและนับถือได้ทำนายเอาไว้ว่า ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์นี้เป็นดวงชะตาที่มีโอกาสสูงที่จะร่ำรวย เพราะคนที่เกิดในวันศุกร์นี้เป็นคนที่มีบุญเก่าและเทพาอารักษ์รักษามาตั้งแต่กำเนิด ยิ่งทำดียิ่งจะรวย เพราะคนที่เกิดในวันนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ทำให้คนที่พบเห็นจะมีความฮักและเมตตา คนที่เกิดในวันศุกร์นี้เป็นคนที่เกิดมาพร้อมดวงแห่งโชคลาภและความโชคดีแห่งชีวิต หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นคนที่เกิดมาพร้อมด้วยฮวงจุ้ยที่ดีที่ทำให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันศุกร์เมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคน ดวงชะตาจะพลิกผันจากดินสู่ดาว จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากบ่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยเงินทอง ในวัยเด็กของเขาชีวิตอาจจะพบพ้อกับปัญหาความทุกข์ยากลำบากกรากกำเนื่องจากปัญหาทั้งครอบครัวที่เข้ามารุมเร้าเพื่อเป็นบทพิสูจน์ให้คนที่เกิดในวันศุกร์นั้นได้พิสูจน์และได้ดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัว จึงทำให้คนที่เกิดในวันศุกร์นี้ มีจิตใจที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง เพราะคนที่เกิดในวันนี้ลักษณะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรเป็นคนที่หนักเบาเอาสู้บ่ย่อท้อต่ออุปสรรคและโชคชะตา คนที่เกิดในวันนี้เมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคนแล้ว ดวงชะตาจะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี จะเฮ็ดให้ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาแทนที่ จะเฮ็ดให้ชีวิตของเขาลืมตาอ้าปากได้ เงินไหลนอง ทองไหลมา หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ตามตำราโหราศาสตร์บูฮานยังได้กล่าวไว้อีกว่า ลักษณะส่วนใหญ่ของคนที่เกิดวันศุกร์นั้นเป็นคนที่สดใสร่าเริง ดูแบบผิวเผินเป็นคนที่มีความสุข แต่ทางในอ่อนไหวได้ง่ายที่สุด ในช่วงต้นของชีวิตของคนที่เกิดในวันศุกร์นี้จะมีความลำบากยากไร้ ต้องได้อดทนและสู้ซนเพื่ออนาคตและครอบครัวของตนเอง เพราะคนที่เกิดในวันนี้จะเป็นคนที่เก่งเฉลียวฉลาด ฮักในการศึกษาหาความรู้แบบใหม่ๆ ในช่วงนี้ชีวิตของคนที่เกิดในวันศุกร์นั้นจะต้องได้พเนจรและย้ายถิ่นฐานออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง จะบ่ได้อยู่ในครอบครัว อาจจะต้องได้ย้ายไปอยู่นำพี่น้องแทน ช่วงนี้ต้องได้ดิ้นรนสู้ซนเพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัว ชีวิตจะผ่านพบกับความลำบากกากกำ ต้องได้สู้และดิ้นรนตามดวงชะตาพื้นฐานแล้ว คนที่เกิดในวันนี้ ในช่วงนี้ของชีวิต จะมีผู้รักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลืออุ้มชู ชีวิตจะได้พบกับความฮักที่มาแบบบ่จริงใจ ทางที่ดีบ่ควรจะเอาชีวิตไปผูกไว้กับความฮักจะดีที่สุด คนที่เกิดในวันศุกร์นั้น เป็นคนที่มีความเมตตา ขี้สงสาร มักช่วยเหลือคนอื่น ใจบุญสุนทาน จึงทำให้เทวดาประจำตัวคอยช่วยเหลือ และทำให้แคล้วคลาดจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ตลอดมา คนที่เกิดในวันศุกร์นี้ พอก้าวเข้าสู่วัยกลางคน จะเป็นช่วงที่ดวงเปิด ชีวิตจะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาแทนที่ จะมีเงินทอง ทรัพย์สินสมบัติ ถือเป็นช่วงที่ดีที่สุดของชีวิต การงานก็จะก้าวหน้า เพราะคนที่เกิดในวันนี้เป็นคนที่จริงจัง กัดบ่ยอมปล่อย ถ้าการงานใดบ่สำเร็จ บ่มีทางที่จะท้อถอยอย่างแน่นอน จึงทำให้เป็นจุดเด่นของคนที่เกิดในวันนี้ ทำให้ผู้ใหญ่ฮักและเอ็นดู การเงินก็จะมีใช้บ่ขาดมือ จะนึกสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ก็สมดังปรารถนา หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด โชคลาภก็ไหลหลั่งเข้ามาหา ปิดตาจับ หลับตาซื้อ ก็จะมีโชคลาภ ถูกหวยรวยเงิน เป็นเศรษฐี เพราะบุญเก่าได้หนุนนำมาส่งผลในช่วงนี้ ลักษณะอีกอย่างหนึ่งของคนที่เกิดวันนี้ จะเป็นคนที่เฉลียวฉลาด ฉลาดหลักแหลมในการคบค้าสมาคม คบหาคนดี ที่มีความคิดที่สร้างสรรค์ มีฐานะที่มั่นคง จึงทำให้คนที่เกิดในวันนี้มีแฮงบันดาลใจในการสร้างฐานะของตนเอง แต่เมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคน คนที่เกิดในวันนี้ก็จะประสบผลสำเร็จ ร่ำรวยดั่งใจปรารถนา แต่สิ่งที่ควรระวังคนที่เกิดในวันนี้ คือเป็นคนที่มักใช้จ่ายเงินทองโดยขาดการยั้งคิด จึงทำให้เงินที่เคยเก็บและสะสมไว้ร่อยหรอไปโดยบ่ฮู้ตัว และควรระวังเรื่องอุบัติเหตุทางรถทางถนน บั้นปลายชีวิตของคนที่เกิดในวันศุกร์นี้ คนที่เกิดในวันศุกร์ถือได้ว่าประสบความสำเร็จในหลายๆ ด้านของชีวิต บ่ว่าจะเป็นด้านการเงิน ก็เริ่มลงตัว ในช่วงนี้ธุรกิจก็จะได้ลูกหลานมาช่วยดูแล สิ่งที่คนเกิดวันศุกร์เคยคิด เคยฝันไว้ในชีวิต บ่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ทรัพย์สิน ที่ดิน ก็จะกลายเป็นความจริงทั้งหมด คนที่เกิดในวันศุกร์นี้ ถือเป็นคนที่มีบุญวาสนาอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะจะมีลูกหลานที่มีความกตัญญูเชื่อฟัง บั้นปลายชีวิตของคนที่เกิดในวันศุกร์นี้ จะมีความสุข และในช่วงนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพบูชา จะเข้าฝัน จะมาเข้าฝันให้โชคลาภ ชีวิตจะประสบความสำเร็จและมีความสุข เมื่อหมดภาระแล้ว คนที่เกิดวันศุกร์จะได้เข้าวัด รักษาศีลภาวนา นำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ตนเคารพและนับถือ คำทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์นี้ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว ให้พิมพ์คำว่าสาธุ และเขียนสิ่งที่ท่านต้องการไว้ใต้คลิป ชีวิตของท่านจะประสบผลสำเร็จ จะร่ำรวยเงินทอง โชคได้หมานมี เงินไหลนอง ทองไหลมา อุปสรรคที่ขัดขวางจะหายไป